อ่าสวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับหวยแม็ก insight นะผมนะหายหน้าหายตาไปครับช่วงนี้หกยุ่งมากครับผมแล้วก็ทำหลากหลายมากถ้าใครติดตามหกนะจะรู้นะครับ ตอนนี้นะครับมาอยู่กับนะครับ Samsung เอส ยี่สิบห้า Ultra ครับผมนะแกะเรียบร้อยเป็นชิ้นๆเลยนะครับไม่คิดว่าเครื่องนึงจะสี่ห้าหมื่นนะกลายเป็นเสกซ่าขนาดนี้ แต่ว่านะครับมีรายละเอียดแต่ละตัวไปนะครับ แต่จะบอกเลยว่าในเบื้องต้นนะครับบอกบอกเลยนะว่าใกล้เคียงมากๆครับกับ เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับซึ่งจะบอกเลยว่าเสียใจนะ <laughs> เพราะว่าลุ้นแล้วก็อยากแกะให้เห็นข้างในนะครับ มาที่จุดแรกก่อนเลยนะครับผมนี่เลยครับฝาหลังนะครับฝาหลังตัวนี้นะครับเป็น นะครับ Gorilla Armor นะครับผมเป็นเวอร์ชันสองนะเขาบอกว่าแข็งแรงมากขึ้น แต่ว่าหัวได้ drop test ไปแล้วแหละนะครับอีกพักหนึ่งคงจะได้เห็นคลิปหัว drop test นะจาก สอง เมตรกว่าเนี่ยปล่อยออกไปเพราะว่าเขาบอกว่ามันรองรับ สองจุดสอง จากด้านหน้านะครับแต่ด้านหลังเนี่ยไม่รู้แตกไหมเพราะว่าไม่ได้ test ถ้า test ปุ๊บทุกคนจะไม่ได้เห็นแบบสวยๆอย่างนี้ในถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะ แต่อย่างนี้ครับมันมีข่าวดราม่านิดนึงครับสำหรับตัวเลนส์กล้องตัวนี้ไอ้เลนส์กล้องตัวเนี้ย <coughs> เขาเอาวงแหวนเนี่ยมาแปะไว้เพิ่ม เพื่อป้องกันไม่ให้กระจกมันแตกนั่นแหละแต่ปัญหาคือไอ้วงแหวนตัวเนี้ยมันสามารถแกะออกได้มันหลุดได้ได้ป่ะมันไม่ได้แกะออกได้ ตั้งใจจะแกะมันแกะได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าใช้ใช้ไปมันหลุดเอง เท่าที่เขาบอกนะ แต่ว่าผมยังไม่เจอเพราะมันยังเพราะว่ามันยังใหม่มากๆอยู่นะครับผมอ่ะ ก็ผ่านไปกับฝาหลังซึ่งแกะง่ายมากๆนะครับผมตัวนี้ช่างยงแกะให้นะซีลกันน้ำก็ทำมาได้สวยเนียบเนียนดีนะครับ <coughs> ต่อมาเลยก็คือ นี่ครับตัวจอตัวจอเนี่ยเหมือนเดิมเปรี้ย <coughs> แต่ว่าอย่างนี้ครับมันใหญ่กว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ของเก่าเนี่ย หกจุดแปด ครับ ตัวเนี้ย หกจุดเก้า ซึ่งใหญ่แบบแทบจะสังเกตไม่ได้นะครับผม แล้วก็ใช้ Gorilla Armor นะครับผมเวอร์ชันสองนะครับ ตัว body นะครับผมเป็นไทเทเนียมเกรดห้า ของเก่าเนี่ยเป็นเกรดสอง เขาก็บอกว่าเฮ้ยโดนล้อว่าทำไมใช้เกรดสอง เพราะว่ามันเป็นไทเทเนียม pure แต่ว่า เออเขาก็อยากให้มันแข็งแรงมากขึ้นนะครับผม พอออก เอส ยี่สิบห้า Ultra ตัวใหม่เนี่ย ก็เลยเป็นเกรดห้านะครับผมนะ ผสมกับอลูมิเนียมกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ผมจำไม่ได้ แต่ว่าผสมกันมาปุ๊บเป็นเกรดห้า ซึ่งมันแข็งแรงมากๆ เชื่อไหมว่า drop test มาปุ๊บไม่มีรอยเลย แม่งโคตรโคตรแจ่มอ่ะ อ่ะ ต่อมาก็คือ S Pen นะผม ตรงนี้ผมจะบอกว่าเขาแก้ไขปัญหานะครับผม ทุกคนจะเคยขายเครื่องมือสองเนอะแล้วก็จะเห็นว่าปากกาตัวเนี้ยมันชอบกดชัตเตอร์ไม่ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นฟังก์ชันแทน พอกดชัตเตอร์ไม่ได้ปุ๊บเนี่ย ทำให้ขายมือสองราคาตก ตัวนี้เขาก็แก้ไขปัญหาเลยคือตัดแม่งออกไปเลย <laughs> เอา ไอ ซี บลูทูธออกไปนะผมนะ ก็ไม่สามารถที่จะกดชัตเตอร์ได้ อนาคตไม่แน่นะครับ อาจจะมีตัวกดชัตเตอร์แยกมาหรือเป็นปากกา S Pen ที่มีแบตเตอรี่ข้างในเนี่ยแยกมา ตอนนี้เขาตัดไอ้คอยออกหรือว่า inductor coil ครับกับ capacitor เนี่ยเอาออกไปเลย ข้างในเนี่ยมันก็จะน้ำหนักใกล้เคียงเดิมเพราะว่าตัวมันเล็กมากๆอยู่แล้ว อนาคตคงไม่เห็นนะครับว่าเป็นเอ่อเอ่อ S Pen เสียนะอ่ะ แล้วผมจับตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่รู้ว่าคิดเองหรือเปล่า หรือว่ามันเบาจริง แม่งเบามากเลยนะผม ตัวกล้องหน้านะครับผมสเปคเดิมเลยนะ เป็น สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับผมสำหรับกล้องหน้า ข้างในตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะให้พูดถึง เพราะว่ามันใกล้เคียงเดิม แต่ว่า body ตัวเนี้ยทำมาเหลี่ยมได้ใจจริงๆเลย ซึ่งจริงๆ คนไทยไม่ชอบนะบอกเลยเพราะมีหลายเสียงนะผมว่าไม่ชอบ ไม่รู้เขาคิดยังไงนะ เพราะว่าเราไปใช้งานนานๆเนี่ยไอ้ตรงมือเนี่ยมันเจ็บมือเนาะอ่ะต่อมาตัวนี้ wireless charge เรียงมาเลยครับ wireless charge ตัวนี้เป็น Qi ทูนะผมรองรับ สิบห้า วัตต์นะตัวใหญ่ขึ้นจากเดิมนะผมแล้วก็มี vapor chamber นะผมตรงนี้เป็นตัวระบายความร้อนจากตัวบอร์ด เพราะว่าบอร์ดมัน <coughs> แนวเรียงมันวางแปะเข้าไปปุ๊บเนี่ยความร้อนจากตัว ซี พี ยู เนี่ยมันเกิดขึ้นปุ๊บมันก็มาเจอกับแผ่นระบายความร้อนตรงนี้สื่อออกมาปุ๊บมาเจอกับชุดนี้มันก็ไปที่ body นั่นเองครับผมนะแล้วไม่พอยังมีนะ vapor chamber ตรงนี้อีกก็คือตัวระบายความร้อนนั่นแหละนะครับผม แผ่นใหญ่มากเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่ะ ก็ทำมาได้อย่างน่าสนใจนะ เพราะว่าพัฒนาส่วนปลีกย่อยข้างในครับเล็กน้อย มาพูดถึงลำโพงที่ทำไมเสียงดีขึ้น ตรงนี้นะผมนะเขานะครับมีคนแกะ แต่ผมไม่ได้แกะนะผมเห็นเว็บเมืองนอกนะครับ แกะลำโพงตัวเนี้ยนะครับ ปรากฏว่ามีเม็ดคล้ายๆกับเม็ดลูกปัดเล็ก ๆ เลยอยู่ข้างในนะผมทำให้อะไรครับทำให้เสียงเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ แต่ว่าหกฟังแล้วผมจะบอกว่าก็ เฉยๆครับต้องพูดตรงๆนะ มันไม่ได้เสียงดีขึ้นอะไรมากมายนะครับผมนะ เสียงเบสไม่มีเสียงกลางแสบหู ถ้าเปิดเสียงสุดนี่คือแบบใช้ไม่ได้เลยอ่ะต่อมาก็คือแบตเตอรี่ ตัวนี้ ห้าพัน มิลลิแอมตัวนี้ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะว่าน่าจะใช้แบตเตอรี่ตัวเดิมมา แปะเข้าไปเลย ไม่รู้ทำไม่ทันหรือเปล่า <laughs> ตัวชาร์จนะผมตัวชาร์จตัวนี้ตอนนี้จริงๆอ่ะมันคือ Type C เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่า ไอ ซี ที่บอร์ดครับรองรับ สี่สิบห้า วัตต์สำหรับตัวนี้ซึ่งจริงๆเท่าเดิมนะ <coughs> ต่อมาสิ่งที่แปลกไปแล้วคนก็ไม่รู้ว้าวหรือไม่ว้าวก็คือตัวกล้องนั่นเองครับ ตัวกล้องเนี่ย main camera เนี่ยเท่าเดิมเลยนะผมนะที่สองร้อยเมกะพิกเซลนะผมแต่ว่า Ultra Wide นะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบ ล้านเมกะพิกเซลจาก สิบสอง ล้านนะครับแล้วก็คูณ สาม ตัวนี้เท่าเดิมนะครับ ตัวคูณ สาม เนี่ย สามสิบ เอ็กซ์ เอ่อ <coughs> ขอโทษขอโทษตัวตัวคูณสามเนี่ย สาม เอ็กซ์ นะผมนะ สาม เอ็กซ์ เนี่ยเอ่อ ความละเอียดพิกเซลเนี่ย สิบ ล้านเมกะพิกเซลเท่าเดิมครับไม่มีเปลี่ยนไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตัวนี้เอ่อ ห้า เอ็กซ์ ตัวนี้ก็ ห้าสิบ ล้านครับผมนะก็เหมือนเดิมเป๊ะนะครับ ต่อมามีอะไรที่จะพูดถึงนะตัวบอร์ดนั่นเองอ่ะตัวบอร์ดตัวเนี้ยนะผมจะบอกว่าจุดขายของเขาเลยก็คืออ่า ซี พี ยู Snapdragon แปด Elite นั่นเองครับ ตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยก็คือ ซี พี ยู Snapdragon Gen สาม แต่ว่าจริงๆแล้วตัวเนี้ยคือ Gen สี่ เนี่ยครับมาดูใกล้ๆได้เลยครับผมนะ ซี พี ยู เนี่ยจะเรียงอยู่ตรงกลางของบอร์ดเป็นบอร์ดสองชั้นนั่นเองครับ ตัวเนี้ยได้คะแนน AnTuTu สิบนะมากกว่าตัวเดิมเนี่ยถึงนะครับ เจ็ดแสนเลยก็คือสองล้านเจ็ดแสนของเก่าเนี่ยคือ สอง ล้านนะครับผมแล้วก็ clock speed เนี่ยสูงขึ้นจากสี่เอ่อจาก สามจุดสาม นะเป็น สี่จุดสาม นะครับเทคโนโลยีก็เป็น สาม นาโนเมตรนะครับทุกคนทราบอยู่แล้วนะว่า Snapdragon แปด Elite เนี่ยเป็นตัวที่เล็กมากๆนะผมนะสาม นาโนเมตร แต่ว่าตัวเก่าเนี่ยเป็น สี่ นาโนเมตรนะผมแล้วก็ จี พี ยู เนี่ยนะครับผม เอ่อแปดสามศูนย์นะ ตัวเก่าเนี่ยไปเจ็ดห้าศูนย์นะผมนะ clock speed เนี่ยแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดก็คือนะครับวิ่งอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับผมเมกะเฮิรตซ์นะ แรงกว่าตัวเก่านะครับผมประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับผม โดยรวมครับชิปตัวเนี้ยก็ แรงขึ้นนะครับผมนะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับผม เอาแบบภาษาแบบฟังแบบง่ายๆนะผม อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ เอ่อ สวยเหมือนเดิม แรงเหมือนเดิม แต่เหลี่ยมขึ้น กล้องเพิ่มนิดนึง ผมเชื่อว่านะครั้งนี้แฟนซัมซุงนะผมนะ แฟน Android เสียใจแน่นอนนะผม แต่ว่าสำหรับผมก็แกะมาเพื่อความรู้ให้กับทุกคนได้ดู ไว้เจอกันคลิปหน้าแน่นอนครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ